แอร์ทุกรุ่นจะมีค่าไฟเขียนบอก เครื่องนี้ตกประมาณ พันสามร้อย ต่อเดือน แต่รู้ไหมครับ ถ้าเราล้างแอร์ด้วยตัวเองได้ ถูกกว่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านในก่อนเนาะ แอร์จะมีฝุ่นติดตามรังผึ้งแบบนี้นะครับผมนี่แหละครับคือตัวที่ทำให้แอร์ทำงานหนักนะฮะ ใช้แปรงสีฟันนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วที่บ้านนะฮะเป็นแปรงเก่าขัดตามร่องเลยครับ ตามทางนะ เห็นไหมว่ามันสะอาดขึ้นผิดหูผิดตาเลยครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยนะครับผมพวกนี้ คุณจะกลายเป็นช่างของที่บ้านคุณเลยครับผมอ่ะโอเคผมก็จะไล่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดเลยครับผม
ใช้ไดร์เป่าผมช่วยอีกแรงนะครับ
ตัวสเปรย์โฟมจะเข้าไปแทรกซึมช่องรังผึ้งนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดกัดไรฝุ่นดันไรฝุ่นในส่วนที่เราไม่สามารถแปรงออกมาได้นะครับผมนี่อย่างนี้เลยครับใช้งานง่ายครับผมคุณผู้หญิงก็ทำได้คุณผู้ชายก็ทำได้นะครับมันซึมผ่านร่องออกมาพุ่งมาด้านบนเลยนะฮะอ่าผมจะฉีดช่องนี้นะ ง่ายมากเลยครับ ทีนี้เราก็ปล่อยไว้ให้มันแห้งนะครับผมไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยให้มันแห้งสิ่งสกปรกก็จะถูกโฟมเนี่ยกำจัดไปนะครับแล้วตัวโฟมก็จะละลายแล้วก็ไหลไปทางช่องแอร์นะครับผมใช้งานง่ายมากๆเลยครับผมนี่ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับผมซื้อหนึ่งแถมสองรับสามขวดเลยครับผมสนใจสามารถคลิกสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับดูฝุ่นที่ออกมาสิครับเนี่ยเห็นไหมดำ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 นี่คือขนาดเราแปรงแล้วดูดฝุ่นไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมดำดำออกมาเนี่ย เนี่ยครับดำดำเห็นไหมลองดู นี่ข้างล่างเห็นชัดเลย เห็นไหม อ่าโอเค ของแท้ภาษาไทยขวดสีดำนะครับผม Air Cleaning